วันนี้จะต้มสุกี้ เจ็บคอไม่สบาย ใส่เข้าไป สุกี้ซาบู สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพอกันกับช่องแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel นะคะพี่น้อง เจ็บคอค่ะไม่สบายติดหวัดติดไข้กับลูกสาวค่ะพี่น้อง เจ็บคอแห้งมือนี่ ก็เลยว่าจะมาต้มสุกี้กินค่ะ อะไรจ๊ะ ค่ะ เลยว่าจะมาต้มสุกี้ชาบูกินพี่น้องค่ะ สดน้ำมันห่อนก่อน นี่ ในน้ำดำ โอ้ยน้ำดำก็เหลืออยู่นิดนึงพี่น้องพอดีเลยค่ะ ชาบูน้ำดำ อึ๊บ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปหน่อยนึงก่อน ใส่รสดีลงไปหน่อยนึง หมดแล้วเหรอคะ พอดีเลยกิน อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวแม่ป้อนยาก่อน เออป้อนยาก่อนลูก น้องโนเน่เน่กับพ่อท่านได้ไปโรงเรียนหรอกค่ะพี่น้อง ให้หายดีก่อนค่ะ แล้วไปป้อนยา ไปป้อนยาน้องเน่เน่จะบึกกันเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาใหม่ค่ะแป๊บนึง มาแล้วจ้ะมาแล้ว เห็ดเข็มทองค่ะ ผักบุ้งค่ะใส่เข้าไปแล้วค่ะพี่น้องผักบุ้ง อะไรนะ ผัก
ฉีกแล้วเหรอ
บุ้ง ไม่วันนี้เพิ่งจะสองรอบ
อ๋อ
ดีขึ้นอยู่
ดีแล้ว
เออเริ่มลดลงลดลงแล้ว อาทิตย์นี้ยังไม่ให้ไปหรอกถึงวันศุกร์รู้แหละอาทิตย์หน้าไปเลยพอดีสอบ
เออ
ถ้าให้ไปเดี๋ยวมันจะ ยังไม่หายดีเดี๋ยวไปเดี๋ยวเป็นหนักเดี๋ยวไม่ได้สอบอาทิตย์หน้า นี่ค่ะเห็นมาจากพี่น้อง สุกี้ของแม่
วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
วันนี้วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
โอเคยังกินได้อยู่
หมดอายุเหรอ
ยี่สิบห้า
สุกี้ชาบู อ่ะผักใส่อีกก่อนพี่น้องใส่ผักหลายๆ เจ็บคอ
โอ้โห
อืม เจ็บคอมากเลยอะ
กินหม้อขนาดนี้เราจะเจ๋งมาก
<laughs> ปรุงเพิ่มนะพี่น้อง จริงๆมันมีอันนี้อยู่เด้พี่น้อง น้ำซุปเขาอ่ะตอบ่อใส่แหมยันบ่แซ่บ <laughs> มันคือน้ำซุปเขาอ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นไง แต่จะกินชาบูน้ำดำไงกินน้ำดำก็เลยบ่อใส่ค่ะ อืม เอาทับพี่เดี๋ยวละสด อร่อย กินแล้วจ้ะกินแล้วบาทนี่ นี่ตะเกียบดีละค่ะตักกินผู้เดียวเนาะ น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มสุกี้ อืม หมูนุ่มอร่อยค่ะ ส่วนน้ำซุปข้าวหม้อที่ เป็นอะไรไม่ดอ <laughs> ตักดีกว่า อืม กินฮ้อนๆได้ลงคอพี่น้องค่ะ อืม สดก่อน อืม ชื่นใจ อร่อย สดน้ำฮ้อนๆค่ะ เห็ดเข็มทอง อร่อย แซ่บจัดแซ่บ อะไรคะคะ
แม่ แม่แม่เดี๋ยวแม่ เอาเงินกองเป็นให้แม่หน่อย
เอาอะไรคะ
แม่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 เอาอุ้มดิแม่แม่เดี๋ยวเงินให้แม่หน่อย
เอาแม่ดิแม่แกะให้นี่อ่ะ
แม่
อยู่นี่อยู่นี่หนูจะแกะเหรอ หนูจะแกะเหรอโอเคไปน้องพี่เน่ไม่แกะลูกพี่เน่ไม่แกะ แบวน้ำอยู่ที่โต๊ะมาให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
แม่หนูกลัว
หนูกินข้าวโพดไหมไปเอาในตู้เย็นมาแม่เอาข้าวโพดให้ไป อืม ใส่กันแล้วพี่น้องเมื่อกี้ อร่อย นะแกข้าวโพดแกข้าวโพดให้สาวหน่อยก็พี่น้อง เอาไปไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะขอบคุณค่ะสวยๆ
ค่ะ
เอาไปไว้ตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ตักดีกว่า อืม กินห่อนๆได้ลงคอพี่น้องค่ะ อืม สดก่อน อืม ชื่นใจ อร่อย ซดน้ำฮ้อนๆค่ะ เห็ดเข็มทอง อร่อย แซ่บจัดแซ่บ <laughs> อะไรคะคะ
แม่ แม่แม่เดี๋ยวแม่ เอาเงินกองเป็นให้แม่หน่อย
เอาอะไรคะ
แม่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 เอออุ้มแม่แม่เดี๋ยวนี้แม่หน่อย
เอามาดิแม่แกะให้นี่
แม่แก่
อยู่นี่อยู่นี่หนูจะแกะเหรอ หนูจะแกะเหรอ โอเคป่ะน้องพี่เน่ไม่แกะลูกพี่เน่ไม่แกะ แบวน้ำอยู่ที่โต๊ะมาให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
แม่หนูกลัว
หนูกินข้าวโพดไหมไปเอาในตู้เย็นมาแม่เอาข้าวโพดให้ไป อืม ใส่กันแล้วพี่น้องเมื่อกี้ <laughs> อร่อย